ฮัลโหลพี่อู๋มาแล้ว เออ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว กดอะไรละมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงเล็งอะไรนักหนาวะ กด รายการวิทยุอันเนี้ยเองจะฟังได้ได้เป็นเสา อันนี้มันคือรายการวิทยุ ใช่ บอกว่ามี แต่ว่าเป็นอะไรโรคมันเองเองนางยังไม่ได้ส่งมา นางบอกนางถึงบ้านก่อน นางจะส่งแล้วนางเอาโทรศัพท์เข้ามา แก กดแก้กด
พักเสียงเลยแล้วสวัสดีฟ้าซ่าด้วยครับ รับบทเป็นได้เป็นเป็นดิสนีย์เวเลียนครับ เป็นตัวร้าย
โอ้ อ่ะงั้นนิดนึงนิดนึงเอามาสองเวอร์ชันเลยแบบมูฟาซ่าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปต้าห์อู๋ก่อน
ข้าเป็น คน ที่ชื่อว่า ต้าห์อู๋ และวันนี้ ข้าก็เอามา เอาเพลงมา ให้ทุกคนได้ฟัง <laughs> และข้า ก็จะให้พวกเจ้า ฟังเพลง ที่มันเพราะ น่าฟัง อยากฟังกันไหมล่ะ เพลงละลายมาทำให้ทุกคนละลายกันทั่วหน้าครับ
ว้าวฝากแฟนๆด้วยนะคะ ก็ละลายกันทั่วหน้าขนาดนี้นะคะ Trend X ของเราก็ต้องไม่แผ่วนะคะทุกคน Hashtag flex หนึ่งศูนย์สี่ห้า x ต้าห์อู๋ underscore ละลาย อู๋ภาษาอังกฤษเลยนะ D A ด้วยนะ comeback ในฐานะ หรือว่าเรายังไงดี เราจะฟังเพลงละลายในเวอร์ชั่นที่ชวนละลายที่สุดที่นี่ ที่ Flex ร้อยสี่จุดห้าพร้อมกับท่อนที่คิดว่ายากที่สุด
High Note เหรอ
เออเออเออได้ไหมได้ไหมต้าห์อู๋
อืมอืมอันนี้อันนี้ไม่ได้แก้ตัวแต่ถ้าจะบอกช่วงนี้ร่างกายไม่เต็มร้อยแต่ว่าจะลองทำให้ดูด้วยความรู้สึก วิธีการร้องนะฮะ เยอีอีเยอีอีเยอีอีเย ใช่ไหมทุกคน
คะ
ได้ครับ
ของเพลงละลายในเวอร์ชันที่ได้ฟังกันแบบ explicit ที่นี่ที่ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า และขอแบบท่าทางคือต้องมา เสื้อก็คือดึงได้
ได้ครับ
เออแว่นว่นถอดได้เล่นได้ทุกสิ่งอย่างแล้วแต่เลย
โอเคได้ครับ
create มาเลยนะคะ ในเวอร์ชันที่พิเศษสุดที่นี่ละลาย
เธอ
พิเศษจริง
ฝากทุกคนร้องคำว่าเธอทำฉันร้อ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 นข้างในหัวใจ ร้อนร้อนเลยแค่ใจละลาย เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนกระจุดในหัวใจ ร้อนร้อนจนในโลกเป็นไฟ ร้อนใจไม่กลัวกับว่าไม่ตรงและใจจะถูกจะแผดเผา แต่กลัวไปทับกลัวไปทับลายลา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 ย กลัวไปทับลายกันก็เลยไม่เอาแบบนั้นไป
เรามันทำได้หลายอย่างจริง
ใช่แล้วผมลองเล่นๆอ่ะจนแบบเดี๋ยวนี้ฮัมผมลองเป็นละลายละลาละลายไปแล้วแต่แต่ทุกคนมันเป็นเพลงป๊อปนะครับ
ๆ เป็นเพลงป๊อปเนาะ
ใช่ครับ สะบัดสะบัดสะบัดปัดอึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ยากไม่มีเพลง
ไม่ยากเพราะฉะนั้นหลังจากนี้
อังกฤษ
underscore ละลายละลายขอ
และอยาก <coughs> อยากลองเปลี่ยนเสียงเท่ๆบ้าง <coughs> สวัสดีครับทุกคนก็ฝากละลายด้วยนะครับก็ต้าห์อู๋ขอภาษาอังกฤษส่วนละลายขอภาษาไทย คทา คทาคทาจริงเหรอ
อืม
คนดวงดี
เป็นคนดวงดี
อืมผมไม่ค่อยเคยไม่ค่อยถูก
เออแล้วก็พึ่งเขาเราอยากได้คนที่ดวงดี
ใช่ส่วนใหญ่จะ จะถูกสลากกินไม่ค่อยแบ่งเลยอ่ะ
<laughs> เราก็ซื้อไหม
ซื้อครับ
อ่า
ชวดตลอด
เหรอ
ทั้งที่เกิดปีขาลนะ
ไปเรื่อยมาก
ไม่เข้าใจเหมือนกัน มี passion ด้านการเรียนคือเจอตอนแรกคือเราเห็นเลยว่าแบบเขามี passion ด้านการเรียนสูงมากแล้วรู้สึกว่าเป็น expert ด้านนั้นได้จริงๆ
อืม
เพราะว่าเขาจบเกรดเฉลี่ยนิยมนะครับ
ว้า
อีเวนตอนนั้นเขาแบบแข่งในรายการแบบ
ว
Last Icon แล้วก็เขาเป็นคนที่ต้องยอมรับว่าพื้นฐาน
อืม
basic อะเขาไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านการร้องการเต้น
อืม
แต่ว่าความพยายามของเขาทำให้เขาอะเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้
อืม
ใช่แล้วเห็นเวลาเขาพูดเรื่องอะไรแบบนี้เขาจะมีแบบ passion มากมีเสน่ห์มากๆจริง
เนาะเป็นเสน่ห์ของต้าห์อู๋
ซึ่งจริงๆออฟโรดเป็นคนที่มีเสน่ห์หลายอย่างมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบสมมติว่าถ้าเป็นวิธีการพูดอ่าวิธีการใช้ชีวิต
อืม
รอยยิ้ม
อืม
ตาจมูกปากหน้า จริงๆอ่ะทุกคนเป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงก็จะร้องง่ายเพราะว่าเสียงผู้หญิงจะ
อืม
เย่เย่ เย่ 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 ดีเสียงต่ำ
ต่ำมากเลย
ใช่ครับ ต่อไปเสียงกลาง อีเย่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  ใช่
เรียกว่าเริ่มสูงแล้วอะเมื่อกี้อะ
ครับ ใช่ครับเริ่มเริ่มขนลุกแล้วว่าตัวเองจะทำได้หรือเปล่าผมยังลุ้นทุกครั้งนะครับ ผมไม่สามารถการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทุกครั้งที่ผมร้องไห้ในห้องผมอะผมจะร้องได้
แต่เมื่อกี้บอกว่าทุกคนร้องได้
ใช่แต่ว่าไม่
อ่ะงั้นขอเวอร์ชันที่เป็นที่สุดของต้าห์อู๋หน่อย
<coughs> ขนลุกอะ แล้วดูดิกล้องจับจ้อง digital footprint ที่ผม flip ขึ้นมาปริ้นขึ้นมาก็ขำกัน
ก็จะดีเลยค่ะ
เฮ้ ทำไมพูดจาทำหน้ามึนๆ พบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยใกล้วินมอไซค์เธอมากับใคร อะไรนะเมาเมาอีกแล้วหรือเรา เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบย คือผมก็เขาก็ตื่นขึ้นมาเฉยๆแล้วคิดถึงเพลงนี้ เพลงของพี่สิงโตนำโชค
อืม
หากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมมีเพื่อนแล้วค่อนข้างอบอุ่นมากแก๊งผมใหญ่มาก
อันนี้เป็นช่วงไหนคะ
ช่วงมปลาย
ปลาย
แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับเพื่อน แล้วมันมีความทรงจำหลายอย่างมาก ใช่มีเพื่อนที่แบบ วันนั้นผมเคยมีเพื่อนที่เป็นดีดกีตาร์ร้องเพลงด้วยเพื่อนแบบพี่ชายกันแล้วเป็นไปร้องเป็นเพื่อนสิ ใช่เพลงเพลงสู้ชีวิตหน่อยอ่ะมีเพลงอะไรบ้างที่มันสู้ชีวิตหน่อยสู้ชีวิตหน่อย
สู้ชีวิตเหรอ เพลงอะไรบ้างพี่ว่าต้าห์อู๋น่าจะมี
อ๋อ
เยอะ
คืนนั้นคืนไหน คืนและวันอันน่ากลัวไม่แพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเธอฝัน คืนและวันฝันใน ไปโลก ดังนกน้อยที่หลุดลอยตามลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ โตกับใจเลย อืมแต่ว่า ดีที่ว่าแบบ เราเข้มแข็งมาแล้วก็ผ่านมันมาได้ อูนะแอคเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
นะพี่เชื่อว่า
ที่คุณ
เอาเป็นเพลงอะไรดี ก็คือต้องเป็นช่วงประมาณนี้แหละ ว่าแบบช่วงปีสองปีที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ช่วงปีนี้ใช่ไหมฮะก็ต้องเป็นช่วง มีเพลงอะไรดีอ่ะ พี่มีเพลงอะไรดีๆบ้างไหมครับ
ละลาย
ละลายก็เหนื่อย
เออละลายละลายฟังทุกคนขอกันเข้ามาได้นะคะ
อืม อ่าถ้าเป็นเพลงช่วงนี้ใช่ไหมครับอาจจะเป็นเพลง อ๋อนี่แล้วกัน อืม แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่าณที่ไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ ตรงนี้ อยากร้องให้ใครหลายๆคน ใช่
ที่ติดตามต้าห์อู๋ในทุกช่องทางวันนี้เนาะแล้วก็ปีหน้าคือปีนี้มันใกล้หมดปีแล้วฉันพูดถึงปีหน้าแล้วยี่สิบสองมีไม่กี่เดือน
ครับ ใช่ครับเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่เตรียมพร้อมกับการจะถ่ายซีรีส์ความฟิตทั้งความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายการร้องเพลงทุกสิ่งทุกอย่างมันคือช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับ
ก่อนหมดเวลา
ต้าอู อายาออออ อูอีจ้าเออเออแล้วลืมไปแล้วเพลง เราเล่น เออเออ ถ้า ให้เชียบเชียบ ชวบ จุ๊บ จุ๊บคือเข้ายาวตัวยาวนิดนึง อืม พยายามเท่าไร ต้านทานเธอไม่ไหว ร้อน เฮ้ยร้อน เกิดหัวใจ เอาเชียบเชียบชวบ จริงๆนะ ดู
แต่ว่าพี่ก็เพลินนะแต่ว่าพอแล้วก็ได้
ซึ่งเรามีอีกจะให้ทุกคนนะครับทั่วทุกสารทิศนะครับผมมีความสุขความเจริญพ้นทุกข์พ้นโศกไร้โรคไร้ภัยนะขอให้พ้นผ่านพ้นปีใหม่ไปด้วยความจำเริญมีแต่ทุกข์ไม่ใช่ มีแต่สุขไม่มีทุกข์นะครับผมทุกข์เดียวที่มีคือทุกอย่างที่เป็นเงินสา
เอาจริงๆเขาเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากแล้วพี่อะเมื่อกี้คือ
วันนี้ขอบคุณ